สอง สวัสดีครับผมพบกับผมเท่ Channel ครับผมนี่วันนี้จะมาทำไก่ ได้ไก่มาตัวนึงฮะเห็นไหม วันนี้จะมาทำไก่ต้มใบชะมวง ใบชะมวง นี่เป็นของที่เตรียม ไว้แล้ว มีต้นหอมผักชี มะเขือเทศ มะกรูด ข่าตะไคร้พริก หอมแดงครับ ที่เตรียมไว้ เดี๋ยวเรามาสับไก่ก่อน นี่ครับเสร็จแล้วครับไก่ ต่อไปจะล้างนะ อันนี้ก็เป็นล้างเสร็จแล้วนะฮะต่อไปเรามาจุดไฟต้มกัน จุดแก๊สอยู่ใกล้ๆไม่ต้องขยับไปไกล ค้างหม้อต้มไฟสูงใส่น้ำลงไปครับผมใส่น้ำลงไปเลย ใส่พอประมาณพอกิน สักหน่อย โอเค ระหว่างรอน้ำเดือดเรามาใส่เตรียมตัวกัน หั่น อันนี้ฮะ ตะไคร้ใบมะกรูดข่า ใส่ข่าไปก่อนเลยครับ ใส่ลงไป เป็นตะไคร้ ใส่ไปสัก3 หัวพอหอมๆ ทุบอะไรมา ทุบอะไรทุบอะไร เสร็จเราก็มาหั่นนะครับ มาหั่น ใส่ลงไปเลยครับใส่ไปได้หมดเลย อันดับแรกขาดไม่ได้คือเกลือ นี่คือเกลือครับผมเกลือใส่เกลือลงไปเลย อ๋อครับผม ใบมะกรูดครับ ใส่ลงไป ก็หอมครับ ใส่ลงไป ต่อไปเป็นนะครับหอมแดง ทุบก่อน ใส่ไปสัก3 หัว ทุบพอแตกๆครับใส่ลงไป ระหว่างนั้นรอน้ำเดือดเดี๋ยวเรามาใส่ไก่กันครับผม น้ำเดือดแล้วผม ไปเรามาใส่ไก่กัน ใส่ไปเลย ต้มไม่หมดนะฮะต้มครึ่งเดียวพอ กินไม่หมด
ดีไม่เอาออก
กินครับ พอปะ
เมื่อตับเอาเครื่องในใส่
เดี๋ยวใส่ทีหลัง
ขามันไม่ใส่ด้วย
อันไหนขาไก่
เออขาไก่
ใส่ไปแล้วดิ ใส่ไปเรียบร้อยผมต่อไปก็ ใส่นี่ ต่อไปก็ใส่นี่ครับใบชะมวง ใส่ไปเลย
ไม่ให้ไก่มันสุกก่อนเหรอ
ใส่ไปเลย ระหว่างมันเดือดเปรี้ยวพอดี เด็ดเลยครับ ใส่ลงไป
ก็ใส่กิ่งมันเลยพอ
นะ
ใส่ทั้งกิ่งมันไปเลยนะ
ใส่น้ำกิ่งนะ
เด็ดเอาแต่กิ่งอ่อนๆมันอะเลือดอ่อนมัน
โอเค นี่ไงครับใส่ไปเลยกิ่งเด็ดเอากิ่งอ่อน ตามใจตะกล้องครับผมตามใจตะกล้อง <laughs>
ยอดแก่ค่อยเด็ดใบมันออก อันใบแก่ๆนะค่อยเด็ดออก
เดี๋ยวก็จะมา
เอายาวๆนะเด็ดจะยาวนะ
ใส่ไปหมดเลยครับมี2กรัมใส่ไปหมดเลย
เดี๋ยวจะยาวเลย นั่นแหละ
ใส่ไปเลย นี่นั่นเสร็จแล้วไอ้ใช้เนี่ยกดลงไปนะครับผม กดลงไปแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้สัก10 นาทีเรามาปรุงกัน ปิดฝาไปเลยครับ
เดี๋ยวหัวทิ้งเอาถือหัวทิ้งเผื่อไม่เปรี้ยว นั่งก่อน
ไประหว่างนั่งรอก็ทำการหั่นพริกครับผม หั่นพริกใส่ตามเข้าไปครับ ตอนแรกเมื่อกี้ว่าจะ ใส่ลืมครับผม นึกขึ้นได้เลยซอยใส่ซะเลย
หั่นแล้วก็เอาไปใส่เลยพริก จริงๆเขาก็ตำใส่ในรอดตอนแรกแล้ว
หั่นแล้วก็เอาไปใส่ครับผม ดูดิกำลังเดือดเลย ใส่ไปก่อนเลย ใส่ไปก่อน ปิดฝาทิ้งไว้ครับผม ระหว่างในการต่อไประหว่างในการรอครับเราจะมา ซอยหอม นี่หอมนี่กันหอมต้นซอยหอมต้น แล้วก็ซอยแล้วก็หั่นมะเขือเทศไว้รอในการปรุงครับ เอาชิ้นใหญ่ไหม เอาไหม
ใหญ่เกิน เออ
นี่นะ
คือบอกขานเอานี้พอ
กินให้หมดล่างแล้ว
โอ้ยบ้าเอ้ยเห็ดสะอาดไหม
<laughs>
บ้า
ถ่ายรูปกล้องอะไรอย่างเอ้ยไม่ดูเลยวะ ใส่ไปเลยครับใส่ไป ต้นหอมอ่ะในส่วนตัวผมอ่ะผมเป็นคนใส่มาเยอะนะแต่ตากล้องชอบแดก ก็ต้องใส่ตามใจตากล้อง ใส่เข้าไป มี10 โลใส่10 โล
ชอบแดดบอกว่า
เรียบร้อยครับผมต่อไป หนึ่งลูกปาดสี่ ปาดสี่ แล้วลูกน้อยปาดแค่2พอ ต่อไประหว่างรอไก่สุกครับผม พอไก่สุกได้ที่เดี๋ยวเรามาปรุง รสชาติแล้วก็เราจะมาใส่อันนี้ทีหลัง ครับผมเรามาดูครับ นี่เดือดแล้ว ต่อไปเราจะใส่อันนี้กันนะ มะเขือเทศลงไปก่อน ให้สุกครับ
ชิมน้ำยัง เปรี้ยวอ่ะ
กดมะเขือเทศลงไปนะ เดี๋ยวชิมน้ำกันว่าจะเปรี้ยวที่ต้องการป่ะ โอเคครับเปรี้ยวได้ที่แล้ว ปิดกัน มันเปรี้ยวแล้วมั้ง ต่อไปเรามาปรุงเลยครับผม พอดีแล้วก็ได้ปรุงเลย ปรุงตามใจชอบครับผม ชอบแบบไหนรสชาติยังไงใส่เข้าไป ใส่ครับซอสฝาเขียว โอเค ต่อไปเราก็ใส่นี่ครับ หอม ใส่ลงไปเลยครับ กดลงนะกดลงให้ น้ำเพิ่มท่วม หลังจากนั้นปิดฝา แล้วเรามาตักกินครับผม
ก็ไม่ได้รักเธอแบบนั้น
และนี่ก็คือโฉมหน้าไก่ต้มใบชะมวงครับผมนี่หน้าตาน่ากินป่ะ
แต่งงาน
ถึงได้
เดี๋ยวมาชิมกันเดี๋ยวมาชิมกัน
เป็นง่ายๆแบบนี้
เรามาชิมกัน
หรือนั่นเป็นเพราะเหตุผลที่ผู้ชายไม่อยากจะ
ชิมน้ำก่อนนะ
แล้วนี่ลูก จะไม่แต่งงานแล้ว
โอเค เปรี้ยวดีนะไม่ต้องแทบไม่ต้องใส่
เราเลิกกันแล้วจริงๆนะครับ
มะขามเปียกเลย รสชาติโอเครสชาติโอเคมีกลิ่นของใบชะมวงออก
กำลังวางแผนให้ผมแต่งงานแล้วออกไปอยู่คนเดียวอย่างนั้นเหรอ
นี่ไงใบชะมวง ต้มออกมามันจะเหลืองๆเงี้ย
พ่อเลยแยกกันอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อยคิดว่า
อร่อยอยู่นะ
บอกพวกเราแยกกันอยู่แล้วครับ
ก็พ่อเลิกกับผู้หญิงคนนั้นไปแล้วเหมือนกัน เลิกกันแล้ว
ร้อน
แล้วเหรอ
ใช่แล้ว เรื่องมันจบไปแล้ว อย่ามาถามเรื่องนี้กับพ่ออีกนะ
ทำไมถึงได้เลิกกันล่ะ
อร่อยครับ ลองมาทำกินนะครับสูตรนี้
ลูกไม่ใช่คนที่จะ เปลี่ยนใจอะไรง่ายๆแบบนี้นะ
สูตรนี้สูตรพ่อตา
หรือว่าลูกมีปัญหากับผู้หญิงอะไรวะ
ต้มไก่ใส่ใบชะมวงครับผม
พ่อไม่รู้เรื่องของผมไปหมดสักเรื่องสักหน่อย
เดี๋ยวมาติดตามตอนเทปหน้าว่าผมจะทำอะไรกินครับผม ดูแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไปละบ๊ายบาย